สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ วันนี้จะเป็นการเปิดไพ่ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ของชาวราศีธนู นี่คือไพ่ประจำตัวของชาวราศีธนูนะคะ พระรามแผงสอนนะคะ เอ่อ ไพ่ของคนที่เป็นคนที่ตัดสินใจได้เด็ดขาดนะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะ อ่า ชาวราศีธนูนะคะ คือคนที่เกิดเดือนธันวาคมวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีธนู ลัคนาราศีธนู ไม่ว่าศาสตร์ใดๆ รับฟังรับชมได้นะคะ อ่ะ ไปตรงนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนู โอ้โห แม่หมออยากจะบอกว่า เดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ย ชาวราศีธนูปังสุดนะคะ ด้วยความที่ไพ่วาสนาพระ พิฆเนศราชาโชค ไพ่สรุปค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ดั่งปาฏิหาริย์ดั่งราชาโชคเลย โอ้โห เดือนพฤศจิกายนนี้นี่ความปังมาอยู่ตกอยู่ที่ชาวราศีธนูนะคะ เงินมั่งคั่งร่ำรวยมากนะคะ แล้ว รวดเร็วด้วยนะคะ คือแบบ โอ้โห มั่งคั่งจริงๆ กินดีอยู่ดีไม่ธรรมดานะคะ อื้อหือ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ การงานการเงินก่อนเลย อืม แอบอิจฉาชาวราศีธนูอะ เดือนนี้เนี่ย คุณจะปังนะคะ ดั่งปาฏิหาริย์เลย การเงินคุณเฮงมากนะคะ ทั้งจากการงานและจาก ปาฏิหาริย์ อืม คือท้าวเวสสุวรรณก็มา พระพิฆเนศก็มา คือแบบรวยจริงๆ รวยมากนะคะ พระนางเบญจกัลยาณีตกการเงินอีกต่างหากนะคะ โอ้โห การกินดีอยู่ดีการเงินคุณดีมากนะคะ คือคุณจะต้องมีการตัดสินใจอะ แล้วการตัดสินใจนั้นน่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงการงานและชื่อเสียงของคุณไปในทางที่ดีขึ้น การงานคุณจะประสบความสำเร็จดั่งปาฏิหาริย์เลยนะคะ คุณจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับธุรกิจของคุณนะคะ จริงๆแล้วคุณเลือกแล้วนะ ชาวราศีธนูอ่ะ คุณตัดสิน มันจะมีความสับสนแหละ ไอ้ความตัดสับสนนั้นน่ะ จริงๆแล้วคุณก็มีการเลือกและชั่งใจแล้วเลือกแล้วด้วยนะคะ ว่าธุรกิจการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากทำอ่ะ จากที่คุณอยากทำคู่ ตอนนี้จะกลายเป็นทำเดี่ยวนะคะ คุณจะตัดสินใจว่าไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะทำคนเดียว ถึงแม้คุณจะไม่มีประสบการณ์แต่คุณเลือกแล้ว คุณจะทำคนเดียว เพราะว่า เอ่อ ไพ่อุปสรรคโรคภัยเนี่ย ตกพระนารายณ์ทรงสุบรรณและพระนางสุรัสวดีนะคะ ธุรกิจการงานอะไรที่คุณเคยตัดสินใจ เคยที่ตัดสินใจไม่ได้ หรือไม่แน่ใจว่าคุณจะบินเดี่ยวหรือบินคู่เนี่ย คุณจะเลือกได้ในเดือนพฤศจิกายนว่าคุณอยากจะบินเดี่ยว และสิ่งที่คุณบินเดี่ยวทำนั้นน่ะ มันจะประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียว รวยเลยทีเดียว เพราะว่าอะไร นี่ค่ะ ไพ่ดีมากนะคะ พระพิฆเนศและราชาโชค สำเร็จดังปาฏิหาริย์ สำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ แรกๆอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ วุ่นวายหน่อย แต่มันก็ประสบความสำเร็จเร็วและมั่งคั่งร่ำรวยในอนาคตนะคะ คือแบบประสบความสำเร็จเร็วไม่พอ มันจะยั่งยืนยาวนานและมั่งคั่งร่ำรวยในอนาคตเลยทีเดียวนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับอาหารการกินนะคะ เอ่อ ความหรูหรา ความสุขสบาย การให้ความสะดวกสบาย ทั้งการกินอยู่ การรื่นเริงนะคะ เหล้ายาปลาปิ้งนะคะ การกินอยู่ร้านอาหารของกิน โอ้โห มันจะนำมาซึ่งการเงินให้คุณอย่างปังเลยทีเดียวนะคะ คือธุรกิจอะไรพวกนี้จะดีมากนะคะ เอ่อ มันจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงชื่อเสียงของคุณมันจะติดลมบนน่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือทำมานานแล้ว หรืออะไรที่คุณทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย นะคะ โดยเฉพาะถ้าคุณ ใช้สื่อนะคะ ใช้สื่อ โฆษณาหรือทำอะไรที่ ที่ ที่ ที่ต้องใช้สื่อโฆษณาในธุรกิจของคุณน่ะ มันจะปังมากและมันจะนำมาซึ่งชื่อเสียงแล้วบริษัทหรือร้านค้าห้างค้าหรืออะไรของคุณเนี่ย มันจะติดลมบนและมีชื่อเสียง แล้วมันจะนำมาซึ่งการเงินที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ โหดีมากอะ เอาจริงปังมากจริงๆนะคะ ธุรกิจ อาหารการกินของกินของสวยงาม มันเด่นมากในเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีธนูนะคะ ใครที่กำลังชั่งใจอยากทำธุรกิจตัวนี้นี่ไม่ต้องคิดเยอะแล้วนะคะ ทำเลย แล้วยิ่งถ้าคุณได้ทำคนเดียวมันจะดีมากนะคะ ถึงแม้แต่ไม่มีใครสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลัง คุณก็ใช้ความสามารถของคุณเองอ่ะ มันจะประสบความสำเร็จมาก เพราะคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์น่ะ ถึงแม้จะไม่มีประสบการณ์ แต่คุณมีพรสวรรค์น่ะ มันมากับตัวคุณน่ะ เพราะฉะนั้นทำไปเลยค่ะ แต่ก็ทุกอย่างที่คุณทำอ่ะ ให้ให้ทำด้วยเหตุและผล ใช้สติปัญญาเรื่องกฎหมายหรือทางกฎหมายหรือทางอะไรที่ที่แบบต้องใช้กฎหมายเข้ามาช่วย อันนี้ก็คุณก็จะทำได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าเทพบุตรยุติธรรมอะไรที่คุณไม่แน่ใจอะไรที่ต้องชั่งใจหรืออะไรที่เป็นความยุติธรรมเนี่ย มันจะดีมากสำหรับคุณนะคะ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ จากที่ผ่านมาหรืออะไรที่คุณทำไว้นะคะ มันจะส่งผลแล้วอะความยุติธรรม ความที่คุณต้องได้ เอ่อ มันจะ มันจะมีความยุติธรรมให้คุณแล้วอะมันจะเกิดผลแล้วอะอืม อะไรที่ไม่เคยยุติธรรมหรือคุณไม่ได้มาก่อนหน้านี้นะคะ มันจะส่งผลในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีธนูนะคะ คือเดือนนี้มันจะเป็นอะไรที่มีความยุติธรรมให้คุณแล้วอะมันจะได้ได้ทั้งหมดที่คุณสมควรจะได้แล้วนะคะ เออ ประมาณนี้นะคะ คือบุญส่งผลบุญหนุนนำแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จดังดีดังปาฏิหาริย์ดังแบบไม่คุณไม่คาดคิดเลยทีเดียว ทั้งการงานการเงินเนี่ยมันจะลุมมาตุ้ม ความปังมันเข้ามาหาคุณแล้วประสบความสำเร็จอย่างดีมากนะคะ เออ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ความรักคนโสด ความรักคนมีครอบครัวนะคะ เริ่มจากความรักของคนมีครอบครัวก่อน ความรักของคนที่มีครอบครัวเนี่ยช่วงนี้นะคะ มันจะมีความเครียดกดดันให้กันนะคะ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ความสุข อย่างที่บอกว่าช่วงนี้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ย พระนารายณ์ทรงสุบรรณกับพระนางสุรัสวดีตกอุปสรรคโรคภัยนะคะ คือมันไม่มีความสุขเท่าที่ควรนะคะ แล้วมันก็มีความขัดแย้งตึงเครียดให้กันสำหรับคนมีคู่นะคะ มันจะมีความถือทิฐิคุยกันไม่รู้คุยกันแบบด้วยทิฐิมานะหรือการเอาชนะซึ่งกันและกันในเดือนนี้และใช้อารมณ์คุยกันนะคะ หรือแม้แต่แบบไม่ค่อยสนใจความสัมพันธ์แต่มุ่งเน้นเรื่องการงานการเงินซะส่วนใหญ่สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ และเดือนนี้จะเป็นเดือนที่สับสน เดือนที่คุณต้องตัดสินใจเลือกนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนเนี่ย ก็ คือในบางคู่นะคะ อาจจะมีการเลือกตัดสินใจที่จะบินเดี่ยวนะคะ เพราะว่าไพ่พระนารายณ์ทรงสมบัติที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้นะคะ เป็นไพ่ที่ถ้าใครมีคู่คืออยากจะบินหนีออกไปแล้วนะคะ และเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะตัดสินใจได้นะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้คุณจะตัดสินใจได้ คุณจะมีความเครียดความกดดัน ความร้อนเนื้อร้อนใจนะคะ เดือนนี้คุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะอ่ะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงก็ขอให้คุณผ่านมันไปได้และเลือก ด้วยความยุติธรรมนะคะ แต่ดูแล้วคุณจะตัดสินใจได้และตัดสินใจด้วยความยุติธรรมในชีวิตคุณนะคะอ่ะทีนี้คนโสด คนโสดในเดือนนี้ก็จะมีความเครียดกังวลเหมือนกัน ความร้อนใจนะคะ ต้องมีการตัดสินใจเหมือนกัน แต่ดูแล้วอาจจะตัดสินใจ ว่าฉันไม่สนความรักนะคะ แต่คุณจะสนเรื่องการงานและการเงินหน้าที่การงาน การเริ่มต้นงานใหม่ๆ ที่คุณอยากทำนะคะ คุณจะเลือกอะเลือกการงานนะคะ ชาวราศีธนูคนโสดนะคะ เพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าการมีคู่มันกดดัน การมีคู่มันนำมาซึ่งความร้อนใจ หรือมันต้องมี หรือมันจะต้องมีเงื่อนไขในการคบกัน เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เลือกความรักนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ก็ แม่หมอก็แนะนำด้วยนะคะ เดือนนี้เนี่ยการงานการเงินคุณปังแล้วนะคะ คือ ลักษณะแบบ เออเขาเรียกอะไรอะลักษณะของชาวราศีธนูเนี่ย มันจะเป็นแบบ อ่าอะไรนะประโยคนั้นน่ะ อืม เออโอ้ยลืม แม่หมอลืม อืม แม่หมอลืมไปละ ช่างมันละกัน คือเหมือนแบบงานดีเงินดีแต่ความรักไม่ดีนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เออเอ๊ะมันมีอะไรเนี่ย มันติด มันติดอยู่อะมันพูดไม่ได้ อืมทำไมนะทำไมพูดไม่ได้อ่ะมันมีประโยคนึงที่พูดไปเดือนที่แล้วของชาวราศีกุมอ่ะ เออ ละไม่ใช่รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งาน ก็เป็นไปได้ คุณก็อาจจะรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานก็เป็นไปได้ เพราะความรักมันจะแบบเครียดกดดันร้อนใจนะคะ ความรักมันจะมาซึ่งประมาณนี้คุณก็จะแบบ โอ้โห มุ่งเน้นแต่งงานแต่เงินจริงๆ แต่งานเงินคุณปังมากจริงๆ ชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เออ ประมาณนี้ก็ช่างมันละกันว่าสุภาษิตนั้นอะไรแม่หมอลืมไปแล้วว่า เออ อืม อะไรเนี่ยมันติดแล้วอยากพูดอ่ะ อะไรนะ จำไม่ได้ อืม งานดีเงินปังแต่ความรักยังไม่ยังไม่ดีในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะอ่ะบทสรุปดีกว่าช่างมันเถอะสุภาษิตอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะโอ้โห วาสนาขอโชว์สองใบเลยได้ไหมวาสนาคุณนะคะพระพิฆเนศราชาโชคได้อย่างปาฏิหาริย์ได้อย่างไม่คาดคิดการงานคุณประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดคิดนะคะไพ่บทสรุปท้าวเวสสุวรรณอนาคตอันไกลอนาคตอันใกล้นะคะคุณจะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองแบบโอ้โหประสบความสำเร็จมากในเดือนนี้นะคะชาวราศีธนูปัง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 จริงๆนะคะขอให้คุณโชคดีนะคะทำอะไรก็ให้ใช้ พลังใช้ใช้พลังในตัวคุณในการทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วเดือนนี้คุณจะมีพลังในตัวเองมีไฟในการหางาน เขาเรียกอะไรในการทำงานและหาเงินจริงๆนะคะอ๋อประมาณนี้เนาะแม่หมอจบละคือคุณเงินงานดีมากปังมากนะคะชาวราศีธนูนะคะ อ่ะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ